อ่าครับผม เพราะว่าอันนี้ถ้าสมมติว่าลูกค้าจะเปลี่ยนหรือว่าจะเพิ่มหรือว่าจะปรับอะไรพวกนี้ครับมันก็จะ cover อยู่ในอยู่ในรายการที่เราเสนอไป ก็คือจะไม่มีเพิ่มจากนี้ เป็น license เป็น license ครับผมเป็น license จริงๆแล้วมันจะอ่าเริ่มซื้อได้ตั้งแต่หนึ่ง license เป็นต้นไปเลยครับ ใช่กำหนดเผื่อครับเพราะว่าไม่รู้ว่าลูกค้าจะเลือกเป็นแบบไหนเราก็เลยเผื่อไปก่อนครับผมถ้าสรุปแล้วมันสามารถตัดลดได้ครับพี่ตรงนี้ อ่ารายการที่สิบเป็นอ่าค่าบริการติดตั้งครับผม อ่าอันนี้รวมไปแล้วครับ include ไปใน
สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ สำนักงานใหญ่ โทร ศูนย์สอง สี่ห้าสี่ เก้าสองสามสาม ศูนย์บริการ isac seacon โทร ศูนย์แปด แปดเก้าสี่หนึ่ง สองสี่เก้าเก้า ไลน์ ไอ ดี แอท ไทยโฟนช็อป ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ